ก็ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ เป็นเช้าวันหยุดนะครับ ฝน เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก เช้ามาก็ อากาศเย็นสบายนะครับ ฝนตก อยู่บ้านวันหยุดก็ไม่ได้ไปไหน ก็ จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน กระถางต้นบอนสีกันนะครับ ถางต้นบอนสี อันนี้ ก็ ชื่อหงเหิน นะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ กระถางเดิมนะครับ เล็กๆก็ อัพไซส์กระถางใหม่ให้ใหญ่ๆนี่ก็ กำลังกัดสีเลยนะครับ ก็ได้มา แถวแถวบ้านนะครับซื้อมาแถวแถวบ้านอันนี้ไม่ได้ซื้อออนไลน์มา เปลี่ยนแล้วนะครับ ฝนตก เมื่อคืนอากาศเย็นสบาย ก็เหมาะกับการ เปลี่ยน กระถางต้นไม้นะครับ อันนี้ ชายชน เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน ได้หลายอาทิตย์แล้ว พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็ แทงหลอด ใบใหม่เลยนะครับ ซื้อมาตอนแรกมี สองใบ อันนี้ก็ มีหกใบแล้ว นะครับแล้ว อันนี้ใบที่เจ็ด แล้วก็แทงหลอดใหม่แล้วนะครับ ชายชน นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยน อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้นะครับ เป็นบอนบ้านๆนะครับ บอน ราคาไม่แพงนะครับ ได้มาต้นแม่ก็แยกหน่อ ใส่กระถางเล็ก นะครับนี้ ร่อนทองหรือเปล่านะครับ ก็จะเปลี่ยน กระถางให้ใหญ่ขึ้น กระถางนี้เลยนะครับ บอนช่วงนี้ก็ ราคาลงแล้วนะครับ นะครับ ก็ อยู่ที่หลักร้อยแล้ว อันนี้ก็จะพยายาม ซื้อมาสะสมนะครับเดือนละต้นสองต้นนะครับ นะครับ ตามงบประมาณ งบประมาณไม่เยอะก็ได้เดือนละต้นสองต้นนะครับ มาดูการเปลี่ยนนะครับ ดิน ก็จะ ลองกระถางก็จะรองด้วย ขุยมะพร้าวก่อนนะครับ แต่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับขุยมะพร้าวนี่ แช่น้ำสักห้าถึงเจ็ดวันนะครับ มันถ้าไม่แช่น้ำเรามาใช้เลยมันจะมีสาร อะไรนะที่เขาเรียกว่าสารแทนนิน ทำให้ต้นไม้เราไม่โตนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะรู้หมดแล้วนะครับ ส่วน อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่จะใช้เปลี่ยน ก็จะ ผม จะใช้ ดิน นะครับ ดินผสมใบก้ามปูนะครับ หรือบางคนก็จะใช้ใบก้ามปูเลยนะครับก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ผมจะใช้ดินผสมด้วยนะครับ เพื่อประหยัดใบก้ามปูเรา นะครับ อ่านี่คือดิน แล้วก็ อ่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือ มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือน ตัวนี้นะครับเป็นมูลไส้เดือน นะครับ ใส่ สองช้อนโต๊ะ พอนะครับ มูลไส้เดือนผสมด้วย เราก็จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน วันหยุด ไม่ได้ไปไหน ก็ เปลี่ยน กระถางให้ต้นไม้กัน นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาดินลงไปเลยนะครับ ลงใช้นี่ก่อน ครับ ไป นะครับ เอาถางมานะครับ สังเกตว่า รากเขา ล้นออกนอกกระถางแล้วนะครับถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลย ส่วนปุ๋ยละลายช้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมไม่ใส่ แต่เพื่อนๆอยากใส่ก็ได้แต่จะใส่เยอะนะครับ นะครับ กระถางหนึ่งใส่ ประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้นะครับ ถ้าใส่เยอะ จะทำให้ มันเค็มเกินไป ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ใส่ดินเข้าไปเลย ช่วงนี้บอนก็ราคา ลงมาเหลือหลักร้อยแล้วก็ ใครที่ชื่นชอบ ก็ สะสมได้นะครับราคา ไม่สูงมากเหมือนก่อน นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกระถาง ให้บอนเรานะครับ ช่วงนี้บอน กำลังโตนะครับหน้าฝน ครับถ้าเพื่อนๆยัง ยังไม่เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนเลย ถ้าเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ แตก บอนเราก็จะ แตกใบแตกหน่อ โตเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนกระถาง เพื่อนคนไหนมี เทคนิค ดีๆในการดูแลบอนก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ